ค่างวดรถค่าบ้านเงี้ยช็อตหมด สุดๆอะทุกอย่างก็ประหยัดสุดๆเลยอะ
คนรากหญ้าอย่างพวกผมนี่ค่อนข้างจะลำบากเดี๋ยวไม่ว่าจะเป็นน้ำมูกน้ำมันมีผลกระทบหมดต่อการเกษตรของผมหมดเลยนะครับ
อย่างเมื่อก่อนเนี่ย เราจะไปซื้อของกับข้าวสิบบาทแล้วก็พอกินแล้ว ค่านั่นค่านี่ก็พอแล้ว แล้วเราก็จะได้เก็บไอ้ส่วนที่เหลือเนี่ยเอาไว้ให้ลูกของเราได้เล่าเรียน เดี๋ยวนี้มันไม่เป็นอย่างนั้นแล้ว
นอกจากว่าน้ำมันลดราคาลงไปแล้วก็ปุ๋ยยาแล้วแบบว่าพูดถึงถ้าผักมันถูกมันก็ยังพออยู่ได้
ชีวิตครอบครัวก็มันก็มีผลกระทบอะค่ะเพราะรายได้มันน้อยลงแต่ค่าใช้จ่ายมันยังสูงขึ้นเหมือนเดิมอย่างมีลูกก็มีค่าแพมเพิร์สค่านมอะไรพวกนี้ค่ะ
ชีวิตความเป็นอยู่ของประชาชนไทยส่วนใหญ่ในปัจจุบันเฉกเช่นเดียวกับเพื่อนร่วมโลกทั้งหลายที่กำลังเผชิญกับปัญหาปากท้องอันเป็นผลมาจากความผันผวนทางเศรษฐกิจ ไม่ว่าจะเป็นการเลิกจ้างราคาน้ำมันอาหารและปัจจัยในการดำรงชีพต่างๆที่ถีบตัวสูงขึ้น ราคาผลผลิตทางการเกษตรที่ไม่แน่นอนขณะที่ต้นทุนแพงขึ้นอย่างต่อเนื่อง คำตอบสำหรับทางออกของปัญหาเศรษฐกิจดูเหมือนจะไม่มีทางเลือกอะไรเลยนอกเหนือไปจากสิ่งที่พรรคการเมืองและนักวิชาการที่ครอบครองพื้นที่สื่อส่วนใหญ่กล่าวอ้าง นั่นก็คือกลไกตลาดเป็นสิ่งที่มีประสิทธิภาพที่สุดในการจัดการปัญหาทางเศรษฐกิจ ดังนั้น นโยบายที่ดีก็คือความพยายามที่ทำให้ระบบเศรษฐกิจนั้นมีความเป็นตลาดเสรีมากที่สุด
อุดมการณ์เสรีนิยมใหม่คืออุดมการณ์ที่มีฐานความคิดที่เชื่อมั่นในพลังของตลาด คิดว่าตลาดเป็นนกลไกในการจัดสรรทรัพยากรที่ดีที่สุด เชื่อมั่นว่าถ้าเกิดมีการแข่งขันกันอย่างเสรีในในตลาด มันจะมีการคานและดุลอำนาจระหว่างตัวละครต่างๆในตลาด ได้เอง เชื่อว่ากรรมสิทธิ์ในทรัพย์สินส่วนบุคคลเนี่ยเป็นสิ่งที่ดีที่สุด เชื่อมั่นว่าแต่ละคนเนี่ยควรจะมีเสรีภาพทางเศรษฐกิจ
เราจึงเห็นการขายรัฐวิสาหกิจให้กับเอกชน การนำมหาวิทยาลัยออกนอกระบบ การเปิดการค้าเสรี หรือที่เรียกกันว่าการทำ เอฟ ที เอ เพื่อส่งเสริมการส่งออกและการลงทุนจากต่างประเทศ
การเปิดเสรีเนี่ยก็โดยมากก็มุ่งหวังว่าเราจะส่งออกสินค้าได้มากขึ้นนำเม็ดเงินเข้าประเทศแต่ในขณะเดียวกันเนี่ยนอกจากส่งออกมากขึ้นแล้วเนี่ยการนำเข้ามันก็ เป็นผลในทางกลับกันเช่นเดียวกัน ไอ้สินค้าที่มันเข้ามาในบ้านเราเนี่ยอย่างเสรีมากขึ้นอย่างไม่มีพรมแดนมากขึ้นเนี่ยมันส่งผลกระทบต่อวิถีผลิตในบ้านเราอยู่แล้วนะฮะในกรณีของสินค้าจากประเทศจีนนะครับก็พูดถึงกันบ่อยผักผลไม้หอมกระเทียมต่างๆเหล่านี้เนี่ยนะครับ ไม่ว่ามันจะเข้ามาด้วยวิธีใดเนี่ย มันเป็นปรากฏการณ์ของการไหลเวียนของสินค้าซึ่งเราไปกำหนดกะเกณฑ์ห้ามมันไม่ได้เพราะมันไหลเข้ามาแบบนี้เนี่ยนะฮะที่เรียกว่าเสรีเนี่ย คนที่มีชีวิตในการผลิตสินค้าเหล่านี้อยู่เขาได้รับผลกระทบแน่นอนและมันก็เป็นภาพที่เราเห็นกันมาแล้วว่าชีวิตจำนวนมากครอบครัวจำนวนมากก็ต้องล่มสลายไป
ลัทธิเสรีนิยมใหม่ได้เข้ามาครอบงำการเรียนการสอนรวมถึงการวางแผนนโยบายเมื่อหลายสิบปีก่อนจนฝังรากลึกในตรรกะความคิดของนักนโยบายส่วนใหญ่ จึงไม่แปลกที่นโยบายเศรษฐกิจของพรรคการเมืองไม่ว่าพรรคไหนก็ตามมุ่งเน้นไปในเรื่องของการส่งออกและการเอาใจนักลงทุนต่างชาติปล่อยให้ทุนเอกชนเป็นใหญ่ภายใต้คำขวัญตลาดเสรี
ทีนี้ในโลกแห่งความเป็นจริงเนี่ย ตลาดมันทำงานได้ไม่สมบูรณ์ มันมีความล้มเหลวของตลาด คนมันไม่ได้มีเหตุมีผลอย่างสมบูรณ์ ตลาดมันไม่ได้เป็นตลาดแข่งขันสมบูรณ์แต่มันมีระดับของการผูกขาดอำนาจต่อรองของตัวละครต่างๆในตลาดไม่เท่ากัน หลายประเทศจบลงด้วยการเกิดวิกฤตการณ์การเงินเพราะพอคุณเปิดเสรีคุณลดบทบาทภาครัฐในการกำกับตรวจสอบนะครับปรากฏว่าเงินร้อนก็แห่ไหลเข้ามานะครับเข้ามาหาแสวงหากำไรนะครับเศรษฐกิจก็ผันผวนเศรษฐกิจที่ผันผวนโดยที่สถาบันไม่เข้มแข็งพอที่จะรับมือก็จบลงที่การเกิดปัญหาวิกฤตเศรษฐกิจและเมื่อเกิดปัญหาวิกฤตเศรษฐกิจซึ่งอาจจะเริ่มจากวิกฤตการเงินก่อนนะครับมันก็ลามไปถึงภาคเศรษฐกิจจริงเมื่อลามไปถึงภาคเศรษฐกิจจริง ก็กระทบกับ ประชาชนคนเดินถนนเราจะเห็นปี สี่สิบ ถ้าจำกันได้หลายคนตกงานใช่ไหมครับหลายคนต้องลดเงินเดือนนะครับ ความมั่นคงเนี่ยในชีวิตมันก็น้อยลง เพราะนั้นคำถามที่น่าสนใจก็คือว่าถ้าโลกแห่งความเป็นจริงเนี่ยมันขัดต่อข้อสมมุติที่มันสร้างทฤษฎีเศรษฐศาสตร์ออกมา เราจะยัง เชื่อมั่นในตลาดเสรีได้อยู่ระดับไหน
นำมาสู่ความคิดในวันนี้ว่าจริงๆเราน่าที่จะมีเวลาที่มานั่งขบคิดร่วมกับนักวิชาการ
มีความพยายามของนักวิชาการด้านเศรษฐศาสตร์จากหลายสถาบันได้ร่วมกันพัฒนางานศึกษาวิจัยในเรื่องนโยบายเศรษฐกิจทางเลือกภายใต้กระแสโลกาภิวัตน์และอุดมการณ์เสรีนิยมใหม่โดยการสำรวจองค์ความรู้และประสบการณ์จากประเทศต่างๆที่มีแนวทางแก้ปัญหาทางเศรษฐกิจเฉพาะตัวซึ่งในหลายประเทศมีนโยบายทางเลือกที่ไม่คล้อยตามกระแสเศรษฐกิจเสรีนิยม เริ่มต้นจากประเทศภูฏานที่แม้ว่าจะเป็นประเทศเล็กๆและยากจน แต่ก็ยังสามารถดำเนินนโยบายทางเศรษฐกิจในรูปแบบเฉพาะตัวที่มุ่งสร้างความสุขที่ยั่งยืนให้กับประชากร โดยการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติ สิ่งแวดล้อม ศิลปะวัฒนธรรมของชาติ รวมถึงการปกครองที่เรียกว่าธรรมาภิบาล มากกว่าการให้ความสำคัญสูงสุดกับการสร้างเม็ดเงิน
คือภูฏานเนี่ยความเด่นชัดของเขาก็อยู่ที่ตั้งแต่ตัวเป้าหมายในการพัฒนานะคะซึ่ง ที่ที่มีชื่อเสียงที่สุดก็คือพระราชดำรัสเมื่อ สามสิบกว่าปีที่แล้ว พระมหากษัตริย์องค์ก่อนก็ก็ตรัสว่า สำหรับเราเนี่ย ความสุขมวลรวมประชาชาติสำคัญกว่า รายได้นะก็คือความหมายก็เขาก็มี คนใช้คำว่า gross national happiness ก็คือว่าจะใช้ความสุขเนี่ยเป็นเป้าหมายในการพัฒนา ซึ่งในตัวมันเองคำกล่าวนี้ก็ก็ค่อนข้างจะแตกต่างจาก อุดมการณ์เสรีนิยมใหม่หรือกระทั่งเศรษฐศาสตร์กระแสหลักทั้งหมดเพราะว่า ในเศรษฐศาสตร์กระแสหลักเนี่ยเชื่อว่าความสุขเนี่ยเป็นเรื่องของนามธรรม วิธีการที่เขาใช้ก็คือเขาจะใช้สี่หลักใหญ่ใช่ไหมคะก็มีหลักเกี่ยวกับการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมเช่นป่าไม้ต้อง หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ประกอบไปกับมันก็มีด้านที่ว่าด้วยการอนุรักษ์วัฒนธรรมนะคะแล้วก็ธรรมาภิบาล พูดง่ายๆคือจริงๆก็เป็นประเทศเปิดอะค่ะเพียงแต่ว่าเปิดแบบระวังมากๆแล้วก็คือเขาพยายามที่จะควบคุมสปีด ถ้าดูรวมๆแล้วนะคะในในทุกมิติเนี่ยไม่สามารถจะเรียกได้ว่า ใช้ชุดอุดมการณ์เสรีนิยมใหม่เป็นฐานหลักในการดำเนิน นโยบายเศรษฐกิจ
ส่วนในประเทศแถบละตินอเมริกา เช่นเวเนซุเอลา โบลิเวีย เปรู ก็มีการดำเนินนโยบายที่เรียกว่าประชานิยมสังคมนิยม ที่ได้ปฏิรูปโครงสร้างเศรษฐกิจขนาดใหญ่ เช่นปฏิรูปการถือครองที่ดิน การนำกิจการพลังงาน กลับมาดำเนินการโดยรัฐ แล้วนำรายได้นั้นมาพัฒนาระบบสาธารณสุข และการศึกษาให้กับประชากรของประเทศ
ในกรณีของละตินเนี่ยความน่าสนใจก็คือ มันมีสองอย่าง ประเด็นแรกที่ว่าน่าสนใจก็คือประชานิยมที่เราค่อนแคะคอรหามันเนี่ยมันมีการเปลี่ยนแปลงมันมีวิวัฒนาการนะคะประชานิยมสมัยโบราณที่เป็นการลดแลกแจกแถมอะไรเนี้ยมันเริ่มจะหายไปแล้วนะคะประชานิยมสมัยใหม่ มันไม่ได้เป็นการลดแลกแจกแถมแล้วมันแทบจะเป็นกึ่งๆโครงสร้างการปฏิรูปเชิงโครงสร้างโครงการของชาเวสที่บอกว่าให้เอาหมอจากคิวบามารักษามาสอนหมอในเวเนซุเอลาเพราะว่าระบบแพทย์ของคิวบานี่ดีมากใช่ไหมแล้วก็แลกกับน้ำมันอย่างเงี้ยมันก็จะให้เห็นว่าคือคิดเยอะกว่าเดิมที่ผ่านมาเนี่ยมันเป็นปฏิกิริยา นะคะของประเทศเหล่านี้จากการที่ ประชาชนมองว่าถูกกดขี่ โดย ประเทศโลกตะวันตกโดยเฉพาะบริษัทใหญ่จากอเมริกาก็คือว่าเข้าใจได้อะว่าทำไมต้องมีประชานิยมเพราะว่าก็จะต้องแสดงให้เห็นอย่างชัดเจนเลยว่าหนึ่งไม่ใช่ การสนับสนุนตะวันตก ใช่ไหมคะแต่เป็นการทำเพื่อประชาชนในประเทศแล้วก็เพื่อคนส่วนใหญ่ด้วย
ในกลุ่มประเทศที่พัฒนาแล้วแถบสแกนดิเนเวียและยุโรปตะวันตกบางประเทศเช่นสวีเดนนอร์เวย์ฟินแลนด์ที่แม้จะดำเนินนโยบายส่วนใหญ่ตามแนวทางตลาดเสรีแต่รัฐจะเป็นผู้เข้ามาจัดการและทุ่มงบประมาณในด้านของสวัสดิการประชาชนเพื่อเป็นหลักประกันว่าประชาชนจะสามารถเข้าถึงบริการขั้นพื้นฐานได้อย่างทั่วถึงและเท่าเทียม
คือคำว่าสวัสดิการในที่นี้เนี่ยใช้กันอย่างแพร่หลายในในประเทศยุโรปที่เรียกว่ารัฐสวัสดิการเนี่ย หมายถึงระบบการคุ้มครองทางสังคมนั่นเองหรือว่าที่เรียกว่า social protection system หรือว่า social safety net ส่วนใหญ่จะเป็นประเทศที่พัฒนาแล้วค่ะเช่นยุโรปเหนือนะคะสวีเดนฟินแลนด์นอร์เวย์ประเทศนอร์ดิกต่างๆสังคมที่เน้นทางด้านทุนนิยมทุนมากๆเนี่ยเขาก็จะให้น้ำหนักมากในเรื่องของ efficiency ในเรื่องของความมีประสิทธิภาพทำยังไงถึงจะมีผลผลิตมากขึ้นทำยังไงถึงจะเพิ่ม จี ดี พี มากขึ้นนะคะ ทำยังไงถึงจะทำให้เศรษฐกิจเติบโตมากขึ้นมีการลงทุนมากขึ้นนะคะ แต่ว่าสังคมที่ เรียกว่าสังคมที่เน้นด้านสวัสดิการหรือว่ารัฐสวัสดิการเนี่ยเขาก็จะ ให้เวททางด้าน efficiency ลดน้อยลงไปหน่อยแต่ไม่ใช่ว่าลืมไปเลยนะคะแล้วก็เพิ่มน้ำหนักทางด้าน equity มากขึ้นนะคะเรื่องความเท่าเทียมเรื่องความอยู่ดีมีสุขค่ะ พัฒนาไปพร้อมๆกันควบคู่กันว่าไม่ลืมส่วนใดส่วนหนึ่ง
แม้แต่ประเทศที่กำลังพัฒนาที่ต้องพึ่งพาเงินลงทุนจากต่างประเทศเพื่ออัดฉีดระบบเศรษฐกิจเช่นประเทศชิลีและมาเลเซียต่างก็ไม่ยอมโอนอ่อนตามแรงกดดันของเหล่าทุนข้ามชาติในการเปิดเสรีทางการเงินอย่างไม่มีเงื่อนไข โดยการเข้าไปควบคุมและกำกับการไหลเข้าออกของเงินทุนจากต่างชาติในช่วงเวลาที่จำเป็นและเหมาะสมเนื่องจากเชื่อว่าการเก็งกำไรในตลาดการเงินเสรีไม่ได้ช่วยในการพัฒนาประเทศแต่มักก่อให้เกิดวิกฤตเศรษฐกิจ
ถ้าพูดถึงประเทศที่ประสบความสำเร็จในการใช้มาตรการกำกับและจัดการทุนเคลื่อนย้ายระหว่างประเทศเนี่ยนะครับ สองประเทศแรกที่คนนึกถึงก็คือกรณีของประเทศชิลีและกรณีของประเทศมาเลเซีย ในกรณีของประเทศชิลีเนี่ยเป็นการใช้มาตรการเพื่อมากำกับและจัดการทุนไหลเข้านะครับ ในขณะที่ของมาเลเซียเนี่ยเป็นการใช้มาตรการเพื่อมา กำกับและจัดการทุนไหลออก ในกรณีของชิลีเนี่ยปัญหาเศรษฐกิจที่ชิลีเผชิญในช่วงทศวรรษ หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ ช่วงปลายๆก็คือว่าเศรษฐกิจเริ่มฟื้นตัวจากวิกฤตเศรษฐกิจนะครับช่วงปลายทศวรรษ หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ เงินก็เลยไหลเข้ามามาก พอเงินไหลเข้ามามากเนี่ยมาตรการเดิมๆเนี่ยไม่สามารถจัดการเงินทุนไหลเข้า ระยะสั้นได้อย่างรวดเร็วนะครับมีการเก็งกำไรอัตราแลกเปลี่ยนไปกระทบกับภาคส่งออกของชิลีนะครับเขาก็เลยคิดว่าจะทำยังไงดีก็เลยออกมาตรการกำกับและจัดการทุนไหลเข้าขึ้นมานะครับมาตรการหลักที่ทุกคนน่าจะรู้จักก็คือมาตรการ การกันสำรองนะครับ ก็คือ เงินต่างประเทศที่ไหลเข้ามาเนี่ยต้องกันสำรองไว้ส่วนหนึ่งอยู่กับธนาคารกลางก็สามารถเอาเงินส่วนที่เหลือเนี่ยไปลงทุนต่อได้ก็คือการเพิ่มต้นทุนให้กับเงินไหลเข้าระยะสั้นแต่ว่าไม่ไม่ลงโทษเงินไหลเข้าระยะยาวนะครับ ออกมาตรการให้ทุนพอไหลเข้าประเทศต้องอยู่ในประเทศหนึ่งปีอะไรเงี้ยเป็นต้นนะครับประกอบกันหลายๆอย่างก็เป็นปัจจัยที่ทำให้ประสบความสำเร็จและอัตราเงินเฟ้อของชิลีเนี่ยก็ลดลงไปกว่าช่วง ก่อนหน้าที่มีการใช้มาตรการลงพอสมควรนะครับ เคสมาเลเซียเนี่ย เกิดขึ้นหลังจากวิกฤตการณ์ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ นะครับ ความเชื่อมั่นของนักลงทุนต่อภูมิภาคเอเชียก็มีปัญหาเงินก็แห่ไหลออกนะครับ ของมาเลเซียเนี่ยเงินก็ไหลออกจำนวนมากเลยมหาศาลเลยนะครับจนนโยบายแบบเดิมๆเนี่ยเอาไม่อยู่นะครับแล้วก็กระทบกับอัตราแลกเปลี่ยนสูงมากก็คือค่าเงินอ่อนค่าลงไปมากเลยนะครับ รัฐบาลก็ประกาศมาตรการกำกับและจัดการทุน เคลื่อนย้ายเนี่ยนะครับ จำกัดว่าทำไงโจทย์ของเขากลับกันคือทำยังไงไม่ให้เงินไหลออกนะครับ ปรากฏว่ารัฐบาลมาเลเซียก็สามารถใช้นโยบายการเงินแบบขยายตัวต่อเนื่องกันได้นะครับปีกว่านะครับ ก็ทำให้เศรษฐกิจมาเลเซียเนี่ยสามารถฟื้นตัวได้ค่อนข้างเร็วนะครับงานวิจัยหลายชิ้นก็ชี้ให้เห็นว่าการฟื้นตัวของเศรษฐกิจมาเลเซียที่ใช้นโยบายที่แตกต่างจากนโยบายกระแสหลักเนี่ยเทียบกับประเทศอย่างเกาหลีใต้ที่ใช้นโยบายแบบเสรีนิยมใหม่ในการแก้ปัญหาวิกฤตการณ์เศรษฐกิจเดินตามรอย ไอ เอ็ม เอฟ เนี่ยเศรษฐกิจของมาเลเซียก็สามารถฟื้นตัวได้ได้รวดเร็วกว่า
จากปัญหาทางเศรษฐกิจในประเทศไทยที่ยังเกิดขึ้นมากมาย ความเหลื่อมล้ำทางรายได้ ปัญหาทางสังคมและสิ่งแวดล้อม ปัญหาทั้งหมดนี้ถูกทำให้เชื่อว่าสามารถแก้ได้โดยเพิ่มการส่งออกและการลงทุนจากต่างชาติ รัฐบาลและกลุ่มทุนต่างก็ผลักดันให้เกิดนโยบายที่ผูกมัดประเทศ ไม่ให้หันเหไปจากเศรษฐกิจกระแสหลัก โดยใช้กลวิธีในรูปแบบต่างๆ โดยเฉพาะการทำข้อตกลงเขตการค้าเสรี ด้วยกรอบคิดที่ตีบตันเช่นนี้ทำให้เราหมดทางที่จะเลือกเดินนอกเหนือไปจากการขูดรีดทรัพยากร และแรงงาน
ก็คือว่าถ้าเปิดเสรี ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยให้ต่างชาติเข้ามาจะยังไงก็ได้ไม่ต้องกำกับดูแลมากเนี่ยแล้วไม่สนใจที่จะพัฒนาเศรษฐกิจในประเทศ มีชีวิตอยู่ได้ด้วยการขายของส่งชาวบ้าน <laughs> คุณคุณไหมเออเอาเงินลงทุนจากชาวบ้านเข้ามาเนี่ยมันก็จะต้องหลีกเลี่ยงไม่ได้ที่จะเผชิญความผันผวนน่ะ แล้วก็ต้องพึ่งเหมือนกับว่ายืมจมูกคนอื่นหายใจตลอดเวลาใช่ไหมคะ
คลื่นโลกาภิวัตน์มันซัดเศรษฐกิจไปถึงไหนต่อไหนมันทำให้คนยากคนจนจำนวนมากถูกพัดพาลอยไปนะครับ อำนาจต่อรองของแรงงานก็ลดลงนะครับเพราะนั้นมันควรจะ มีจุดลงตัวบางอย่างไอ้จุดลงตัวที่ว่าเนี่ยมันไม่ใช่การเลือกว่าจะเอาหรือไม่เอาโลกาภิวัตน์ จะเอาหรือไม่เอาทุนนิยมนะครับแต่จุดลงตัวมันอยู่ที่เราจะออกแบบระบบทุนนิยมยังไงนะครับที่มีความเป็นธรรม เราจะอยู่กับกระแสโลกาภิวัตน์ยังไงให้เราคงความเป็นตัวของตัวเองได้ระดับหนึ่งมีอิสระในการดำเนินนโยบายระดับหนึ่งแล้วสามารถออกนโยบายที่ตอบสนองต่อความเป็นอยู่และความอยู่ดีกินดีของผู้คนในประเทศได้
ถึงเวลาแล้วที่เราจะมองให้กว้างขึ้น และรับเอาประสบการณ์ทางเลือกทางเศรษฐกิจจากนานาประเทศผสมผสานให้มีระบบที่สอดคล้องกับประเทศไทย ซึ่งในหลายทางเลือกอาจไม่ได้ปฏิเสธนโยบายกระแสหลักอย่างสิ้นเชิงและหลายกรณีก็ยังสามารถดำเนินไปพร้อมกับเสรีนิยมได้ เพียงแต่เป้าหมายสูงสุดหาใช่การมุ่งทำให้ตัวเลขการเจริญเติบโตทางเศรษฐกิจสูงสุด
เราควรจะ สร้าง สถาบันหลักๆของประเทศเนี่ยให้มีความเข้มแข็งถามว่าสถาบันหลักของประเทศเนี่ยคือสถาบันที่ประกอบด้วยใคร ก็คือประกอบด้วย สถาบันที่มีประชากร จำนวนสัดส่วนมากอย่างเช่น หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของประชากรในประเทศไทยเนี่ยทำอะไรเป็นชาวนาใช่ไหมคะทำอยู่ในภาคเกษตรกรรมมากๆเพราะฉะนั้นสถาบันที่ มีเป็นองค์กรที่รวบรวมคนเหล่านั้นนะคะเป็นจำนวนมากเนี่ยก็ควรจะมีความเข้มแข็ง
หลังจากนี้ไปเนี่ยผมคิดว่าการเปลี่ยนผ่านทางการเมืองการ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 ขับเคลื่อนทางสังคมเนี่ยคงจะต้องหยิบจับนโยบายทางเศรษฐกิจมาพูดคุยกันอย่างจริงจังมากขึ้นเพราะไม่งั้นเนี่ยความเหลื่อมล้ำทำรายได้นะครับเอ่อความมั่งคั่งที่กระจุกตัวอยู่เรื่องต่างๆเหล่านี้เนี่ยมันคงไม่ไม่หายไปไหนและทำให้ปัญหาทางสังคมก็ไม่ได้ถูกแก้อย่างถึงรากถึงโคนนะครับผมคิดว่าเอ่อเรื่องทางเศรษฐกิจเราหวังว่าน่าจะเป็นเรื่องที่มีการ หยิบจับขึ้นมาขับเคลื่อนไม่แพ้เรื่องทางการเมืองและเรื่องอื่นๆครับ
แม้ว่านโยบายเศรษฐกิจทางเลือกนั้นไม่ใช่มีเพียงหนึ่งหรือสองตัวเลือกที่จะให้ประเทศไทยต้องเดินตามนโยบายใดเป็นสูตรสำเร็จ แต่ข้อค้นพบจากงานวิจัยนี้เองได้ชี้ให้เห็นทางเลือกอื่นๆที่ไม่ได้ถูกครอบงำโดยตลาดเสรี ซึ่งสามารถดำเนินการได้จริงและเป็นประโยชน์ต่อประชาชนในประเทศนั้นๆและสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือ หากวันนี้ประเทศไทยยังคงเดินหน้าเปิดตลาดการค้าเสรีอย่างขาดสติ ก็จะทำให้โอกาสที่จะนำนโยบายทางเลือกเหล่านี้มาใช้ยิ่งมืดมนลงไปในที่สุด